ครับ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ สาวกรี๊ดได้แล้วสาวกรี๊ดได้แล้วเขินไหม ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องดีทูครับ
ดี2เหรอครับ D2 แปลว่าอะไรครับ D2 แปลว่าอะไรนะครับ ยังไม่รู้ความหมายเนาะเดี๋ยวโตมาค่อยหาความหมายให้มันเนาะ เนาะ <laughs> น้องดีทูพี่ฤทธิ์ถามคำถามง่ายๆเลยนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
สอง
น้องตอบต่อแล้ว คำถามพี่ฤทธิ์กระจอกจัง ไม่ใช่พี่ฤทธิ์ถามเล่นน้องดีทูโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักร้องเพลงครับ
โตขึ้นอยากเป็นนักร้องเหรอฮะอย่างนี้แสดงว่าร้องเพลงเก่งใช่เปล่า พี่ฤทธิ์อยากฟังนักร้องในอนาคตร้องเพลงอ่ะร้องเพลงให้พี่ฤทธิ์ฟังหน่อยได้เปล่า ไหนขอหนึ่งท่อนได้ป่ะเพลงอะไรก็ได้ รู้จักเพลงนี้ป่ะนักร้องดังๆอ่ะชอบก็จีบรู้จักเปล่า รู้จักชอบก็จีบเปล่า เอางี้ดีกว่ารู้เปล่าว่านี่ใคร อันนี้ใครครับ
พี่ฤทธิ์
น้องทำได้ดีมากจริง ไหนร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมสักท่อนอ่ะ เซี่ยวเซี่ยววิเศษ ฮะ โอ้ไม่เอาน้องไม่ร้องใช่ไหม ไม่ร้องเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องเก่งมากเลยน่ารักมากวันนี้มาเล่นมาตอบคำถามกับพี่ฤทธิ์ของรางวัลครับ นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเย้ บ๊ายบายดีทู ดีทู น้องบอกพ่อไม่โดนเลย ฮะ เซี่ยวพิเศษโทษทีไม่รู้แต่รู้จักอยู่ ฮะ แกมมี่เปล่าแกมมี่เปล่า ฮะ แกมมี่ใช่ไหม แต่งานหน้ารอฟังเลย ฮะ ตอนนี้เลยเหรอ อะไรนะฮะ สัญญา หันหน้าเชือกวิเศษนะครับตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเตรียมเพลงมาเป็นกะละมังเลยนะฮะ เยอะขนาดนั้นเลยทีเดียว อ่ะคุยนานแล้วอ่ะ ลืมไปว่าเป็นนักร้อง ขออนุญาตดื่มน้ำสัก2 วินะฮะ หิวน้ำอ่ะป้อนน้ำพี่ลิ้นหน่อยเร็ว หิวน้ำป้อนน้ำพี่ลิ้นหน่อย หิวน้ำอ่ะป้อนหน่อยป้อนหน่อยเร็ว เห็นยืนนานแล้วหิวน้ำเปล่า หิวน้ำไหม หิวน้ำเปล่า เขาให้เด็กกินไง อะไรฮะ ฮะ หิวน้ำข้างๆมีขายนะฮะ ล้อเล่นนะ เดี๋ยวให้กิน ขออิ่มก่อน ฮะ ไม่กินเมื่อไหร่ <laughs> เดี๋ยวเอาให้เลย เอาไปเลย อ่ะนะครับร้องเพลงกันดีกว่านะครับพูดนานแล้วอ่ะโอ้คอเริ่มแห้งแล้วนะครับไปฟังเพลงนี้กันครับ please ครับ
รู้ทั้งรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ทั้งรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ทั้งฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน ก็อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉัน รักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจของฉันยังมีแค่เธอ อันนี้ขอดูมือทุกคนพร้อมกันหน่อย รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าใจหนึ่งเธอก็ยังมีฉัน และรู้ทุกครั้งที่เรามองตายิ่งทำให้ใจของเธอสั่นทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง เพราะฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจรู้ฉันรู้ว่าเธอ แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งทุกคนเลย รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ ยังมีแค่เธอ โปรดรักฉัน จะไม่ทำให้เธอ รู้ เทียบกับใครที่เธอมีแต่รักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจรู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะที่ใจฉันนั้นยังมี แค่เธอ
ขอบคุณ ขอบคุณที่ทุกคนที่ช่วยร้องนะครับจนจบเพลงนะฮะน่ารักมากจริงๆนะฮะ คุยอะไรกับเด็กน้อยอีกดี ชอบวันเด็กนะฮะ นี่เป็นคนรักเด็กนะฮะจริงๆแล้วนะฮะ อะไรนะฮะ ฮะ คุยกันเองหรือคุยกับลิศครับเมื่อกี้ ไม่ใช่นะ คุยกันเองนะฮะ เอา นะฮะก็เป็นคนรักเด็กนะฮะก็เคยคิดได้ว่านะครับ อนาคตข้างหน้านะก็ มีลูกก็อยากจะพาไปเที่ยววันเด็กนะฮะ จะพาน้องไปนั่งเก้าอี้นายกนะฮะ พาน้องไปขึ้นรถถังนะฮะ จะ ของขวัญวันปีใหม่แต่นี่มันวันเด็กนะครับนี่รับไม่ได้หรอกครับ ฮะ ย้อนหลังนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มีใครอยากคุยอะไรนิดไหมฮะจ๋าของขวัญวันอะไรไหมฮะ วันเด็กขอบคุณครับจ๋าขอบคุณครับฝากด้วยครับ อ่ะนะครับก็ผ่านมาแล้ว3เพลงนะครับของพวกเรานะครับ เตรียมเพลงช้ามานิดเดียวเองนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเร็วนะครับไม่ให้ทุกคนได้สนุกกันนะครับก็เทศกาลวันเด็กนะครับ เป็นเทศกาลที่มีความสุขสำหรับพวกเรา นะอ่ะนะครับอีกหนึ่งเพลงที่เตรียมมาฝากกันนะครับวันนี้ก็คิดว่าทุกคนในนี้ต้องร้องตามได้ก็รู้จักแน่นอนนะครับอยากให้ช่วยกันร้องเสียงดังๆนะครับช่วยริดร้องด้วยนะครับกับเพลงนี้ฮะคนในฝันครับ
รอมาตั้งนาน แต่ละคืนก็คอยฝันไป จะมาเมื่อไร แค่เธอคนที่ใจ ฉันใฝ่หา มีเพียงแต่เงา ที่วันวันเดินเคียงฉันมา รอคนสบตา และก็มาต่อเติมหัวใจวันนี้แค่เสี้ยวนาทีที่เจอ ได้พบเธอได้ทักทายเพียงได้มองแววตาพร้อมกันแล้ว ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่านั้น เมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครแต่ใช่เธอ วันคืนที่รอ หมดไปแล้วเมื่อได้พบเธอ การเจอกับเธอ ตอบคำถามที่คาค้างในใจ ฝันไว้แค่ไหน แต่วันนี้มันเกินฝันไป ในคนมากมายฉันโชคดีที่เราพบกันวันนี้ แค่เสี้ยวนาทีที่เจอ ได้พบเธอที่ฉันใจเพียงแค่มองแววตาจากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่า ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่านั้น เมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครแต่ใช่เธอ ไม่มีใครที่เป็นเหมือนเธอแค่เธอปรากฏตัวก็รู้เลยเธอคือคนในฝัน ได้เลย จาก ก็กลายเป็น ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจาก ก็กลายเป็นมากกว่านั้น เมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครจาก ก็กลายเป็นมาก ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจาก ก็กลายเป็นมากกว่านั้น เม เธอได้เดินเข้ามา ยิ่งไปก็ยอมแพ้ไม่เคยใช่ แต่ใช่เธอ